สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เวลาดีๆแบบนี้
แม่ ครับ
จันทร์ถึงศุกร์สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
ทางช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์
ใช่ครับ เชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยม
เชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยมครับอืม
วันนี้ไม่ต้องดูอะไรทั้งสิ้นเลย
อธิบายเอง
วันนี้ผมอธิบายให้พี่หม่ำฟังเลยว่าวันนี้เป็นญี่ปุ่นเขาเรียกอะไร
ครับ
ญี่ปุ่น modern
เหรอ
หรือญี่ปุ่น contemporary คือญี่ปุ่นร่วมสมัย
หน้าตาสวยมากเลยนะ
ครับผม
มาจากร้านอะไรนะ
อ่ามากิมากิซูชิบาร์แอนด์บิสโตร
ร้านก็อยู่แถวไหนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านเขาอยู่แถวไหนพี่หม่ำอืม
เออไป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 เออ
ร้านมากิมากิซูชิบาร์แอนด์บิสโตร ร้านอาหารญี่ปุ่นบรรยากาศดีย่านทองหล่อ ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องอาหารญี่ปุ่นที่มีความสดใหม่ และทำด้วยความพิถีพิถันทุกเมนู จึงทำให้ร้านนี้เป็นที่กล่าวขาน ถึงคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นเป็นชีวิตจิตใจ และวันนี้ทางร้านก็มีอีกหนึ่งเมนูมานำเสนอซึ่งก็คือ Spicy Tuna Salmon Tempura Maki เริ่มต้นจากการนำเนื้อปลาทูน่ามาคลุกกับไข่ปลา ต้นหอมซอย และซอสสูตรพิเศษจากทางร้าน จากนั้นก็นำมาเรียงลงบนแผ่นสาหร่าย พร้อมกับครีมชีส หลังจากนั้นนำไปม้วนให้เป็นแท่ง ต่อด้วยนำไปชุบแป้งทอด และตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำ
เออร้านเขาสะอาดสะอ้านนะ
ใช่ร้านเขาโอเคแล้วแล้วเชฟเขาฝีมือมากเลยนะเดี๋ยวเชิญเชฟเข้ามาดีกว่าพี่มา
น่ากินมากเลย เออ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  เชฟอะไร
เชฟยินดีเชฟยินดีอ่ามา
อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชฟยินดี สวัสดีครับอ่าเชฟยินดีนะครับร้านชื่อร้านอะไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อมากิมากิครับผม
มา
มากิมากินะโอ้ร้านมากิมากิซูชิบาร์แอนด์บิสโตรอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหน
อ่า อยู่
อยู่ทองหล่อซอยห้าตรง อ่า number แปดสิบแปด
อ๋อ โอ
อือฮึ
ชั้นสามครับ
เคโอเค
ชั้น
ผม
โอเคอ่าชั้นสามนะอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
สาม อ่ะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เขาเรียก Beauty and the Leaf ครับ
Beauty and the Leaf นะครับ
Beauty and the Leaf มากินะ
ครับมี
ความสวยของใบไม้
มีแซลมอนกับ scallop
อ่าและอันนี้ครับ
อ๋อ อันเนี้ยหน้าตาสวยมาก
อันนี้คือ บี เค เค มากิ
บี เค เค มากิ
จะเป็นทูน่ากับฮามาชิอยู่ข้างในแล้วก็มี
อ๋อ
ผักชี
ผักชีมีอะไรต่างแบบไทยนิดนึงก็คือ Bangkok
เบลใช่ครับ
อ๋อ
เอางี้พี่หม่ำแล้วท่านผู้ชมตามไปในครัวเลยเดี๋ยวไปดูเชฟทำว่าเชฟทำยังไงไปเราไปกันอืม
โอเคโอเค
Beauty and the Leaf มากิเมนูซูชิแบบโรล สีสันสดใสน่ารับประทาน ตกแต่งจานด้วยการนำคำซูชิมาเรียงเป็นรูปใบไม้ รับประกันความอร่อยลงตัวช่างน่ารับประทานจริง ๆ เลยครับ ส่วนผสมของเมนูนี้ประกอบไปด้วย หอยเชลล์ ปลาแซลมอน แอสพารากัส ไข่ปลา อะโวคาโด หอมซอย มะนาว ซอสเมโยเผ็ด
คนบ้านเดียวกัน
คนว่าเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
อันนี้นี่นี่อะไรครับ
อันนี้สาหร่ายครับผม
สาหร่ายใช่ไหมสาหร่ายแห้งเนาะ
สลาย สลายแห้ง
หรือเขาเรียกคอมบุป่ะครับ
อ่า
หรือเรียกอะไร
คอมบุจะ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 เป็นเขาจะเอามาแต่อันนี้คือเขาจะมา
จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เป็นแผ่น
มาสับแล้วก็ตากให้แห้งทำให้
ตากแห้ง
เออ
บางลง
ครับ
ครับผมอืม
เออเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นนานหรือยังเนี่ย
ปีนี้ก็สิบสองแล้วครับ
สิบสองปีแล้วโอ้โหครับคนยโสด้วย
เชฟเชฟ
ก็เลยไปหน่อยบ้านเขาอยู่บ้านบ้านน้อยนนตาล
เชฟพูด เชฟพูดภาษาญี่ปุ่นเอ่อพูดภาษาภาภาษาอีสานกับพี่หม่ำหน่อยได้ปะ
ก็คุยได้คุยกันข้างล่างคุยได้อยู่แล้ว
อืมแต่เชฟเขามาอยู่กรุงเทพนานแล้วพี่ก็พูดไม่ได้
เขาพูดได้พูดได้คนยโสเขาไม่เคยลืมตัวหรอกยโสจะเป็นคนไม่ลืมท้องถิ่นสำนึกในบ้านเกิดตลอดคนยโส
อืม
อันนี้ก็
ใส่อะไรครับ
อันนี้ใส่อะไรเนี่ย
โรย sesame seed
เซซิมิ
คือ
โรยงาครับ
งางาเป็นงาญี่ปุ่นใช่ไหม
โรยงาโรยงาบอกแกง อืม
งา
เนี่ย
ญี่ปุ่น
อันนี้เป็นแซลมอนแซลมอนนอร์เวย์ป่ะครับน่า
ปลาแซลมอนอ่า
ใช่ครับผม
อ่าแซลมอนนอร์เวย์
แซลมอนญี่ปุ่นมีไหม
มีเหมือนกันอยู่บนไอตอนเหนือครับส่วนมากเขาก็จะใช้
โน
ทานอยู่ในประเทศเขาหมดเขาไม่ค่อยส่งมา
เขาไม่ส่งใช่ไหมเขาไปกินในในในประเทศเขาเขาฉลาดนะเขาไม่ได้ไปส่งไปที่อื่นใช้ใช้ปลาช่อนทำได้ไหมปลาช่อนดิบทำได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ ถ้าเกิดว่าเป็นปลาน้ำจืดส่วนมากเขาจะมีพยาธิเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมใช่ครับ
เหรอไม่ค่อยนิยม เราใช้ปลานี้
ครับ
อ่าอัน
ถ้า
อืม
นี้
เกิดว่าถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นปลาน้ำจืดจะต้องแบบ เหมือนกับแบบว่า
ทำให้ดีเลย
ปรุง marinate เช่นแบบใส่น้ำส้มหมักหรือว่าทำให้สุกอะไรอย่าง
ใช่
ให้มัน
เงี้ยครับ
อ่า
สุกโดยอัตโนมัติของมัน
ใช่ ฆ่าฆ่าพวก
เออฆ่าเชื้อฆ่าอะไรมันมันจะไม่เป็นพยาธิ
ใช่ฆ่าพยาธิครับ
ครับ
เอออันนี้คือไข่อะไรครับเนี่ย
ไอ้นี่คือ flying fish
อะไรนะ
จะเป็นเขาเรียกว่า flying fish คือไข่ปลาบิน
ไข่ปลาบินคือปลาอะไรปลาบินอ่ะ
ปลาบินมันจะเป็นปลาที่อยู่ในทะเลที่เวลาเราเราเห็นแบบว่าเขาบอกปลาบินได้มันกระโจนขึ้นแล้วมันจะปีปีก
มันกระโจนแล้วมันก็จะมีปีกคีบนะครับ
จริงๆ
อ๋อคือ
จริงๆมันไม่ได้มีปีกออกข้างเขาใช้ครีบ
เออคีบอ๋อผมรู้ผมเคย
คีบเขาแล้วก็
อ่
เคยเคยเคยเห็นในสา
กระโจน
า
รคดีแล้ว
ใช่ครับเหมือน
อ่านั่นแหละ
ชื่อฝรั่งมันชื่ออะไรนะ
ค้างคาว
ก็ flying flying fish
Flying fish
นั่นแหละว่าผมก็ว่าอะไรเอ๊ะ flying fish flying fish
อืม
เหมือนกันกับปลาซิวกระโดดทวนน้ำอะ
เอา
อ่า
ครับ
ทวนน้ำอ๋อปลา
ประมาณนั้นนะ
เหมือนกันเลยครับผม
ซิวเลยครับ โอ้โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลย
อืม
ปลาซิวกับปลาฝรั่งกับปลาบ้านแถวบ้านเลย คนยโสติดตลกครับ
อืม
อืม
อยู่ตลก
อันนี้อะไรนะ
อะโวคาโดครับ
อะโวคาโดอ๋อ
อ่า แล้วทำแล้วทำไมเปลือกมันถึงดำพี่หม่ำรู้ป่ะ
มันตากแดดมาก
ไม่ใช่อันเนี้ยเขาแช่ในตู้เย็นเสร็จแล้วออกมาเวลาโดนลมแล้วเปลือกมันดำ
อะไร เหรอโอ้เป็นเทคนิค
แล้วอะโวคาโดถ้าเป็นลูกเขียวๆอ่าผิวไม่หยาบแบบเนี้ยนะครับเป็น
อืม
เขาเรียกอะไรเนียนๆไปเลยอ่ะอันนี้จะเป็นอะโวคาโดที่มาจากทางเหนือบ้านเรา
อืม เออ
อันนั้นรสชาติจะไม่ไม่ไม่มันใช่ไหมเชฟแล้วก็จะมีอะโวคาโดที่ใช้ส่วนมากก็จะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็มาจาก
อืม
อันนี้มาจากอเมริกาครับ
เซาท์แอฟริกา อเมริกาก็จะมีอยู่สี่
อันนี้จะเป็นแคลิฟอร์เนีย
เป็นแคลิฟอร์เนียใช่ไหมอืม
อืม แต่เนื้อมันคล้ายๆแตงไทยนะเนื้อมันนะ
มันจะเหมือนมะพร้าว
มะพร้าวกับมะพร้าว
กะทิมากกว่าครับ
เหรอไม่ผมไม่ผมผมพูดถึงเนื้อมันโอ้โอ้เดี๋ยว
มะพร้าวกะทิ อืม
เอาใหม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พูดถึงเนื้อมันไงนะพอปาดพอปาดออกแล้วเนี่ย
เนื้อมันหรือเนื้ออะโวคาโด
มันเนื้อ คือเนื้อไอ้คอนโดคอนโดอะไรเนี่ย
อะโวคาโด
อะโวคาโดนี่มันมันเหมือนเหมือนแตงไทยตรงเนี้ย
อืมอืม
อ๋อ
แต่ว่ากลิ่นมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
รสชาติเหมือนกับ
อืม
เหมือนกะทิ
มะพร้าวกะทิครับ
มามาที
อืมเหมือนกะทิ ถ้ามีจาวก็ใช่เลยอ่ะ
นี่พี่หม่ำรู้ป่ะเวลาเขาเอานี่ออกอะเวลาเขาเอานี่ออกเขาจะเอาออกง่ายมากเลยนะ
อืม
เชฟ
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าเอาออกเนี่ย
เราเชฟเราเอาเม็ดนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
นี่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 เอาออกนี่นี่เขาจะบิดแค่นี้เองนี่เห็นไหมแล้วก็ยกขึ้นเออ
เอาออกเอาออกเลย ปั๊บ นี่ออกแล้วอืมอันนี้ก็คือ Beauty and the Leaf Maki นะ
แต่ อืม
แล้วอันนี้ก็คือ spicy mayo ครับ
คืออะไร อะไรนะ
spicy mayo
อืมใช่
อันนี้ไม่ใส่เหรออันนี้อันนี้ใส่ไหมเนี่ยอันนี้
ใช่
ลืมใช่ไหม
ใส่ได้ครับ
ลืม
จะรอให้ทักครับ
เออแน่
เฮ้ย
คนยโสเลยฉลาดทุกคนเลย
เฮ้ย
เอ้ยไร้ไร้กาจจริงๆคนมันน้อยนนตาล
จะลองไหมครับ
เนี่ย
ฮะ
จะลองโลไหม
อะไรนะ
ลองได้นะครับ
ลองอะไร
เนี่ยห่อเนี่ยครับ
ให้ผมห่อเหรอ
ได้
ใช่
ว่ามันจะมันจะไม่ติดกันเดี๋ยวเราลอง
ลองไหม
พี่บอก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 แกนิดนึงพับไปทางไหน
ลองหอยดูก่อน
เนี่ยครับ
เออ
โลมาทางนี้
อืม
เหรอ
เอาพี่หม่ำลองพี่หม่ำลอง
ได้ครับ
โล
ยังไง
นั่นแหละครับพับลงไป
พับลงไปเลย
หนึ่งที
อืม
ค่อย
อ่าแล้วก็บีบอย่าเพิ่ง
ๆเดี๋ยวก่อนครับ คราวนี้ก็ ดึงนี่นิดนึงดึงทางนี้ครับ
บีบใช่ไหม ดึงให้มันตึงฮะ
แล้วก็
ดึงให้มันตึง
มานี่
ท่านผู้ชมครับ
ดึงมานี่ครับ
ถ้าเชฟเคนไม่ชิมเมนูนี้เนี่ยอย่าโกรธเชฟเคนนะครับ
อืม
เสร็จแล้วครับเสร็จ
อ่ะพับพับเลย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โถใครทำก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
ได้ก็ผมบอกแล้วว่าให้ทำแต่แรก
เหรอ โอ้ ให้ไปทำทำไมวะ
<laughs> ให้ไปทำทำไม อ๋อจะตัดเป็นรูปไอ้วงรี
อืม
เขาตัดรูปวงรีเพราะปกติเขาก็ทำเป็นรูป
คนสั่งกินเยอะไหมอันเนี้ย
ก็
ขายเป็นคำหรือขายเป็นขายเป็นก็ขายเป็นโลเลยเหรอ
สาวๆขายเป็นโลครับ ใช่ครับทั้งแท่ง
แล้วเขาจะขายแท่งหนึ่งเป็นโลเลยเนี่ย
ครับผม
โรโรโร
ปัง
โร
โลคืออะไร
โรคือกลมๆขายทั้งแท่งทั้งโดน
อ๋อนึกว่าขายเป็นกิโลแล้วเข้าใจผิดใครจะไปกินขนาดนั้นเป็นกิโลขนาดนั้นน่ะ
โอ้ พี่มัมดูก็ตัดดูก็ตัดดูดูก็ตัดนะวิธีการ
อืมตัด และที่เหลือเนี่ย
วิธีการ
ทิ้งเหรอ
วิธีการตัดของเขานะเขาจะอ่าเดี๋ยวดูกระดกมีดนะก็ถอยหลังนี่เห็นป่ะนี่จะดูวิธีการตัดนี่เห็นป่ะนี่ของเขาตัด
อื
ปึ๊บ
ม
เขาจะยกขึ้นแล้วลงชิป
อ๋อ
บางที่เขาก็ใส่ปลาแห้งใส่อ่าเขาเรียกอะไรอุนางิปลาปลาไหล
เหรอ อ๋ออันนี้ก็จัดทีนี้ก็จัดทีนี้จัดใส่อะไร
ครับใส่จานนะครับพี่
ใส่นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อืม อย่างนี้ขายยังไงขายเป็นเป็นเป็นจานเท่าไหร่
จานละสี่ร้อยห้าสิบครับ
ปาดทุก ก็ไม่แพงเท่าไหร่
ชิ้นละสิบกว่าบาท อ่าพี่หม่ำเดี๋ยวดูเขาแต่งจริงๆ
แล้วอันนี้ก็ใส่
อืม
อาหารญี่ปุ่นก็เป็นศิลปะจริงนะพี่หม่ำอืม
เหรออืม
นี่เขาจะเรียงเป็นเหมือนไอ้นี่เลย
อืม
เห็นไหมเหมือนใบไม้อะ
เหรอผมบอกตัวนะเชฟเคนเอ่ออาหารฝรั่งเศสที่เชฟเคนทำให้เนี่ยผมว่าอันนี้ผมว่าอันนี้ละเอียดอ่อนกว่านะ
อ่ามันคนละอย่างครับพี่หม่ำ
เหรอ
ญี่ปุ่นเขาจะเป็นลักษณะของลักษณะของข้าวปั้นเป็นลักษณะของสดลักษณะของของการทำลักษณะแบบนี้
อืม อ๋อ
แต่อาหารฝรั่งเศสเป็นลักษณะที่การใช้อุณหภูมิใช้การความละเมียด
เหรอ อ๋อ
การดึง texture ต่างๆโดยเกลือ
แล้วก็มี
อ๋อ
ผิวมะนาว
ผิวมะนาวโรยอีกใช่ไหม
มะนาว
ครับ
ครับผม
นี่เห็นป่ะเขาก็จะมีเนี่ยหยอดจุ๊บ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 ของเขา
อืม
อืม
เลียวมากเลยอ่ะ
ใช่ครับพี่เขาดูสังเวลาเขาลง
แทบจะเป็นเส้นเลยมะนาวอ่ะ
เวลาเขาลงมีดเห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือญี่ปุ่น
อ๋อแต่งให้มันดู
เขาแต่งครับ
สะสวย
ครับ
เพราะว่าอันนี้จะให้ได้ทั้งรสชาติของมะนาวแล้วก็
ต้องกินทั้งมะนาวด้วยเหรอ
กลิ่นด้วย แล้วแต่คนชอบครับ
แล้วก็อ่าเขาจะมี
อะไรกัน
วาซาบิหยอไอวาซาบิใช่ไหม วาซา
อันนี้คือวาซาบิเมโย
ซาบิมาโยครับเป็นวาซาบิผสมมายองเนส
อืม
นะครับ
เออ ยังไม่เสร็จอีกเว้ย
ครับ
โอ้ก็ต้องกินกันแล้วมั้ง
ก็จะได้คุ้มค่ากับ
การรอคอยอืม
อาหารญี่ปุ่นเวลาเขาทานเนี่ยเขาจะใช้เวลา
อ๋อ
เขาจะใช้เวลา
โอเคครับ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับผม
อ้าวนี่คือนะครับจากร้านมากิมากิซูชิบาร์แอนด์บิสโทนะครับนี่คือ
อืม
Beauty and the Leaf มากิอืมไฮ้ มาแล้วนี่
Beauty and the Leaf มากิเมนูซูชิเคี้ยวเพลินละมุนลิ้นด้วยเนื้อปลาแซลมอนแร่บางๆแน่นนึบหนับด้วยหอยเชลล์ได้รสความเผ็ดเปรี้ยวจากซอสเมโยช่างเป็นเมนูที่สุดแสนจะอร่อยลงตัว เมนู บี เค เค มากิอีกเมนูซูชิที่น่าลิ้มลอง ด้วยการนำแป้งเทมปุระไปทอดแล้วนำมาโรยรวมกับส่วนผสมต่างๆยัดไส้จัดเต็มด้วยเนื้อปลาทูน่าและปลาฮามาจิ ก่อนจะนำมาม้วนและตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำ ส่วนผสมของเมนูนี้ประกอบไปด้วย ปลาทูน่าปลาฮามาจิ อะโวคาโด พริกหยวก ผักชี แตงกวา หอมซอย ไข่ปลา แป้งเทมปุระ
นี่เป็นแป้งอะไรครับเชฟ
อันนี้เป็นแป้งเทมปุระผสมมาแล้ว
เป็นแป้งเทมปุระนะผสมมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่น้ำลงไปเนาะ
ครับใส่น้ำเย็น
ใส่น้ำเย็นนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ตี
ตีนะ
น่าจะได้แล้วนะเชฟนะอ่า
ได้แล้วครับ
น้ำมันเดือดแล้วเชฟ
จะเอาไปฝากใครครับ
อืม
อะไรที่มันเหลือเนี่ยคือว่าเอาเอาไปเก็บไว้เอาไปเก็บไว้มันมันก็มันก็เหลือมันก็เป็นของเหลือไง
อ๋อ ผมเข้าใจผิดนึกว่าจะเอาไปฝากใคร
ไม่ได้ฝากใครก็เก็บเอาไว้นี่แหละเอาไปเอาเอาไปทำกินต่อ
อ๋อ
อ๋อ โทษทีครับเข้าใจผิดเข้าใจผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ เออไม่ไม่ต้องถามมันเรื่องอะไรที่ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องถาม เอาเรื่องของเราเนี่ยเนี่ยเออ
นี่ใส่จืดมันจะเป็นสายแล้วพี่หม่ำนี่พี่หม่ำก็เป็นสายนี่เห็นเปล่านี่เห็นเปล่า นี่วิธีการทำแป้ง
ไม่ดูแล้วครับ ไม่ได้สนใจแล้ว
อ่ะปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปพี่หม่ำก่อตัวแล้ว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 
อะไรนะ ทอดทอดแป้งเหรอ
น้ำมัน น้ำ
มันยังไม่ร้อนพอ
ใช่
หรือคืออะไร
นะครับ อันเนี้ย
เทมปุระคัม
เทมปุระคำ
คือตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้ต้องไปทอดก่อนเหรอ
เนี่ยเป็น ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราก็ลุยต่อได้เลยครับ
อืมอ่ะเอาสิมองเลย
อันนี้
มองเลยนี่ที่ทำทำไปดิ
อันนี้คือไข่อะไรครับ
อันนี้คือ Flying Fish
Flying Fish
ทำไมสี
เป็นอีกสีหนึ่ง
คือ อีกสิ่ง
คือ
อัน
คนละพันกันเหรอ
ไม่ครับ เขาเวลาเขาผสมคือ
ผสมสี
เช่นสีเขียวเขาก็จะผสมกับวาซาบิ
ทำเลย
อันนี้กินได้พี่หม่ำชิมดูไหม
ไม่เอาดีกว่า
ไม่ ไม่ ไม่นี่ครับ ไม่เผ็ด
โดนหลอกมาหลายครั้งแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่โดนครับผม
พอแล้ว
ไอ้เนื้อชิ้นตะกี้จะมาใส่ในนี้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมเชฟหยิบให้มา
เนื้ออะไร
เนื้อ
ไม่ใช่นะเจ้า
อ๋อไม่ใช่ของเขาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละอันคนละอันกัน
คนนั้น
แล้วก็เทมปุระครัม
เค็มปุระคำก็คือแป้งที่ทอดเนี่ยพี่หม่ำ
อืม
ตอนเขาก็จะใส่ไปนะครับ
อ๋อ อ๋อที่ทอดแล้ว
ครับ
ดูเขาพิถีพิถันกับการทำ นะคือแบบคนญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ อืม
คนอีสาน
อ้าวอ้าวคุยกันเองนะคุยกันเองคุยกันเองพี่หม่ำ
เมื่อกี้ยังบอกว่าคนยโสอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
เออ
ผมพูดถึงพิธีพิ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 ถีพิถันในการทำอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
อ๋อ
อืม
อืม
นี่กระบิด
อืม
ดูก็ทำมันง่ายนะพี่นะ
แต่ว่าเราทำไม่เป็นผมทำไม่เป็น
แต่แต่จริงๆอ่ะแล้วเวลาให้ให้ให้เชฟญี่ปุ่นให้เชฟฝรั่งบอกมามาทำอาหารไทยเดหรืออาหารอีสานเดถ้าไม่ได้คนเรียบร้อยพี่
เรียบร้อย เหรอ
อันนี้ก็อะโวคาโดตามด้วย
นี่อะไร
แตงครับผม
แตงเหรอไม่ไม่เอาเม็ดใช่ไหม
แตงกวาครับ
ไม่เอาเม็ดครับเอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียว
ไม่เอาเม็ดเลย
เฉพาะเนื้อ
เอาแต่เนื้อ
แล้วก็ผักชี
ผักช
คีรับ
ไปอย่างนั้นเลยนะ
อืมพี่หม่ำเคยทานไอ้นี่ไหมเคยทานไอ้ไอ้ไอ้ไก่หอสลาย
อะไร
คือ
เกาะไก่หอสลายแล้วก็ทอดอ่ะเคยเคยทานไหม
เออเคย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 
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แต่อันนี้เป็นญี่ปุ่น
เหรอ
ครับ
อ๋อ
อืม
อืม
นี่คือ bell pepper
อืมพริกระฆังหรืออย่างเขาเรียกพริกระฆัง
พริกระฆัง
ครับ bell pepper
ก็ตามด้วยทูน่า
ทูน่า
เขาไม่ทำสุกมั่งเลยอ่ะคนญี่ปุ่น
สุกก็มีครับ สุกก็เป็นพวกเทมปุระ
เหรอ
พวกกุ้งทอด พวก
อ๋อ
พี่หม่ำแต่แต่โดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบบทานสุกน้อยมากพี่หม่ำแล้วเขาไม่
ผักทอด
เออ
อยากทานของทอดอ่ะเพราะว่าสุขภาพ
ไม่ใส่ซอสใส่อะไรใช่ไหมเดี๋ยวใส่ที่หลังนะ
เดี๋ยวใส่ข้างๆครับผม เพราะว่า
อ๋อ
บางคนก็ ชอบทานซอสน้อยซอสมาก เราก็เลยใส่เป็นแบบว่า
อ๋อ
on the side ไว้ข้าง
ให้เขาเออเอาให้เขาแบบแยแยก
อืมให้มีช้อยให้เขาเลือกเขาตักใส่เอง
ๆใช่
โอ้โห
อืม อ๋อ
แล้วนี้ก็ตัดสิบชิ้นเหมือนกัน
ครับ อืม
เริ่มจากตรงกลางแล้วก็
ครับ
มาหัวท้าย
อืม
นี่
อืม
ดากงดากอนอะไรที่ไปกินกันน่ะ บางทีบางที่เขาก็เรียกดากอนใช่ไหมบางที่เขาก็แล้วแต่เขาจะเรียกเขาจะแต่ง
มา
แล้วแต่แล้วแต่ชื่อครับผม
ตั้งเขาจะเขาจะชื่อเขา
อืมอ่าทีนี้ใส่จานใช่ไหมทีนี้
ครับ
จานอาจารย์อะไรใช่จานอะไร
เดี๋ยวเขา
มีใส่จานปลาได้ครับ
เออเขาจะมี
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เขาจะมี
ใช่ครับ
อ๋อ
ปลาของเขามา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปลานี้เป็นไม้สนของญี่ปุ่นไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับถามเขาดู
หรือไม้สามฉาครับ
ไม้อันนี้เป็นไม้สนครับผม
ไม้สนญี่ปุ่น
ไม่สน
เพราะส่วนมากถ้าอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้แล้วเขาต้องเสิร์ฟด้วยด้วยไม้สนของของเขาอะพี่พี่หม่ำ
ไม้สน ใช้ไม้สักได้ไหม
ไม้สักก็ได้เหมือนกันครับ
เหรอไม้เต็งอะ
ไม้เต็งเดี๋ยวตำรวจจับ
เพราะอะไร
อืม
มันเป็นไม้สงวนไม่ใช่เหรอครับตอนนี้
ไม้เต็งเป็นไม้สงวนเขาก็พูดถูกแล้วพี่
ไม้ไม้พยุงกับไม้สัก
ไม้ไม้พยุง
กับสัก
กับสัก
อะไรไม้สงวน
ไม้สงวน
อืม
นี่เห็นไหม
เออ
มันเป็นศิลปะ
เออ เออ
อ่าแล้ว มีซอส
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเติมซอสครับ
อันนี้คือ
อุ่นอ่าอันนี้เป็น sweet sauce
สวิตซอส อ๋อ
อืม
โอ้
อืมเส้นชื้อ จานนี้ขายที่ร้านแล้วขายเท่าไหร่ครับเชฟ
อันนี้สามร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบนั่นไงต้องมีเก้าสิบอ่ะ คือว่าไม่ให้ทอนสิบบาทไง อ๋อนี่ซอสพริกใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ใช่ครับ
อ๋อจะขีด
โอ้
เอาไหมครับ นี่ผมเหลือให้ครึ่งหนึ่ง
ไหน
ขีดอย่างนี้เนี่ยครับ
โอ้ไม่ไหวแล้วครับเอาเลย
ได้ครับนี่ขีดอย่างนี้เฉยๆนี่
เออมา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 
แล้วก็พยายามให้ช่องไฟเขาเท่ากันแค่นั้นเอง
อืม
ขีดตรงๆกันเลยครับ
อืม ดู เฮ้ยสวยพี่โอ้โหท่านผู้ชม
คนมันหล่อทำอะไรก็สวยครับแล้ว
เอ
ถูกต้อง
นี่มี
อ
ฝากสำหรับคนที่เชียงรายครับ
ทะลึ่งทะลึ่งนะทะลึ่งนะทะลึ่งนะเอาไว้ไม่ได้นะ อืม
รู้ไหมพี่หม่ำเขาทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนตัวอะไรพี่หม่ำรู้ป่ะ
หืม มันอะไร
เขาเหมือนตะขาบ
เอา
ตะขาบขาตะขาบเคยเห็น
เมื่อกี้ผม
เอาอะไร
ไปไหนละไม้เมื่อกี้
ไม่ก็ให้ให้ไปแล้วไง
ก็ทิ้งลงไปถังขยะแล้วตะกี้เนี่ย
อ่า ทิ้งไปแล้วอ่าไม่เป็นไร
ทิ้งไปแล้ว
ไม่เป็นไร
มีอันใหม่ไหม
ใช้อืม
แก้ไขแก้ไข
ไม่รู้ได้นี่
เขาจะลาก
อ๋อ อ๋อเป็นเส้น
เป็นหัวใจส่ง
ครับเป็นรูปหัวใจ
เป็นหัวใจ
ถึง ถึงคนที่อยู่ไกลครับ
อื
ที่ไหนครับ
ม
อ่ะเรียบร้อยนี่คือ
ครับผม
บี เค เค
มากิครับ
มา
บี เค มาไกมากินะครับจากร้านมากิซูชิบาร์แอนด์ทริปแอนด์บิสโท
ครับ บิ๊กแอนด์บิสโลครับ
โอเคอ่ะ
เมนูซูชิแบบโรลที่มีความกรุบกรอบของแป้งเทมปุระที่นำไปทอดในกระทะร้อนๆ ยัดไส้จัดเต็มด้วยเนื้อปลาทูน่าและปลาฮามาจิ
เออมาผมชิมก่อนเลย
ได้เลยพี่หม่ำลุยเลยเดี๋ยวผมคีบอันนี้ให้พี่กับแก้ม
ขอขอชิมนี่ก่อนเลย โอ้อันนี้ไม่ต้อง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 เดี๋ยวคีบเองเดี๋ยวคีบเอง
เอาไม่ต้องนะ เดี๋ยวผมลองดูนิดนึงพี่หม่ำ
จิ้มกับซอสนิดหนึ่งครับ
อืม
อืม
นี่ใช่ไหม
ครับผมนิดเดียวก็พอครับ
ไม่นิดแล้วไปเยอะแล้ว
โหพี่หม่ำ
อืมเออ
สีสันสวยงามมาก เดี๋ยวลองดูหน่อยพี่หม่ำ
อืม อืมอืม
จะเป็น spicy tuna กับครีมชีสเอาไปทอด
อร่อยอ่ะอืม
ลองดูสักคำครับ
อืม
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ
ถ้าเกิดคนเขาชอบทานวาซาบิเขาจะใส่เยอะถ้าเกิดเราไม่นี่ก็
เหรอ
ใส่เยอะไม่ดี นี่ลองคำหนึ่งครับ
เดี๋ยว
ลองดูครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าคำหนึ่งนะ
อ่าโอเค
ตายเป็นตายวะ
นิดเดียวครับอย่าอย่าจิ้มเยอะนิดเดียวครับ เป็นยังไง
ที่ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เอ่อวันจันทร์เปิดเฉพาะดินเนอร์ห้าโมงครึ่งถึง
กี่โมง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มครับผม
โอ
แล้วก็อังคารถึงศุกร์
้
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองแล้วก็เบรก
อ๋อเปิดสองรอบอืม
ใช่ครับแล้วก็ดินเนอร์เปิดห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครับ
โอ
ครับผมแล้วก็
้
ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มไม่มี
อ่า
เปิดโอ
ไม่หยุดครับ
้
อืมแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่ร้านไหมครับ
ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งแปดหนึ่งครับ
ครับ มีแฟนเพจมี
อ่า
ไอ จี อะไรไหมครับ
มี อ่าเป็น Facebook
ครับ
เป็นอะไรครับ
ไอจี
มากิมากิ บี เค เค ครับ
อ๋อมากิบิ
อ่ามากิมากิ บี เค เค อ่าใครร้าน
อ่าถ้าใครชอบอาหารญี่ปุ่น modern ก็ไปกันตามที่อยู่นะครับ
อืม อยู่ซอยอะไรซอยทองหล่อ
ครับ
ทองหล่อซอยห้า
ทองหล่อซอยห้าไปหา
ทองหล่อซอยห้านะครับ
อยู่
กันเอง
number แปดสิบแปด
number แปดสิบแปดอ่า
number แปดสิบแปดนะครับชั้นอะไรนะ
ชั้นสามครับ
ชั้นสามอ่า
ชั้นสาม นี่พี่หม่ำอย่างเงี้ยอร่อยทุกเหลี่ยม <laughs> อร่อยทุกเหลี่ยม
อืม
เนี่ยอย่างนี้ต้องมีใบการันตีให้ร้านเขาแล้วนะครับอ่า อร่อยอร่อยของทอดของทอดอร่อยนะครับอ่ะ
อ่ะ
มอบนิดนึงอ่าเป็นการันตีอ่า
นี่เลยมอบให้เลยมอบให้เลย คนยโสคนยโสเอาไปเอาไป
นะครับ อ่าโอเค
อืม
วันนี้ขอขอบคุณเชฟยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
ขอบคุณเชฟยินดีขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจเมนูแบบนี้นะคลิกเข้าไปได้ที่แฟนเพจของเรา
อ่าแล้วก็พิมพ์เลยเชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยม
นะครับ ครับผมและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับร้านอาหารใดๆนะครับสนใจมาออกรายการกับเราเชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยมนะครับก็ส่งรายละเอียดต่างๆเข้ามาว่าร้านคุณอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับแล้วก็เมนูอาหารเด่นๆเป็นเมนูพื้นบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ส่งเข้ามาในรายการเลยครับเดี๋ยวทีมงานเราติดต่อกลับไปมาออกรายการกับเราอ่ะ
อืม อืม อ่ามาเทศกาลเบิกบานใจเหมือนเดิมครับตอนเคแบงค์แก๊งสามชา
ครับผม
ปะทะคาราบาวห้าสิบจังหวัดทั่วไทยเริ่มแล้ววันนี้จนถึงยี่สิบแปดมิถุนาย
อ่าฮะนะครับแล้วก็กิจกรรมหน้างานเปิดสี่โมง
น สี่โมง
นะครับหกโมงเข้าไปเลยดูคอนเสิร์ตอ่ะ
อ่ารายละเอียดกดเข้าไป เฟซบุ๊ก แก๊งสามชาคาราบาวเห็นเลย
ครับผมอ้าววันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนแล้วก็เชฟ
อ่ะ ยินดี
ยินดีลาไปก่อน
ต้องลาไปก่อน
ครับผม
โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองเมนูอาหารญี่ปุ่นในวันนี้ทำเอาเชฟทั้งสองของเรา อิ่มอร่อยกันแบบสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนู Beauty and the Leaf มากิ เมนูที่แน่นหนึบหนับด้วยหอยเชลล์และปลาแซลมอน หรือเมนู บี เค เค มากิซูชิแบบกรุบกรอบ ชิ้นพอดีคำก็ช่างเป็นเมนูที่อร่อย จนเคี้ยวเพลิน ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่า สองเมนูในวันนี้อร่อยทุกเหลี่ยมจริง ๆ เลยละครับ